สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆมาชมการหมกเม็ดย่าโหยหรือมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ
เธอคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหมกเม็ดย่าโหย ขั้นตอนแรกให้จุดไฟให้ติดก่อน หลังจากนั้นนำเม็ดย่าโหยใส่ลงไปในถาดบนไฟที่กำลังครุกรุ่นร้อนๆ
ใส่ไฟเข้าไปอีกสิลูก ใส่เข้าไปอีก เรามันพวกชอบใส่ไฟ
เมื่อร้อนได้ที่ก็ใช้ไม้ที่มีความยาวสักเล็กน้อยคนเม็ดย่าโหยให้ร้อนโดยทั่วกัน ทั้งนี้ควรยืนห่างจากบริเวณถาดที่มีไฟร้อน เนื่องจากอาจมีน้ำมันจากเม็ดย่าโหยกระเด็นโดนผิวหนังได้ นี่ไม่ใช่การวางเพลิง แต่เป็นการทำให้เม็ดย่าโหยได้รับความร้อนทั่วเท่ากันทุกเม็ด จุดเด่นของการหมกเม็ดย่าโหยที่พบเห็นได้ทั่วไป มักจะไม่มีคนในขณะหมก แต่เมื่อหมกสุกแล้วคนจะมากันเต็มทั้งที่ได้รับเชิญและไม่ได้รับเชิญ การหมกเม็ดย่าโหยนั้น ผู้หมกจะต้องมีความพร้อมทางด้านร่างกาย จะต้องมีความแข็งแรง ในขณะหมกจะต้องมีการเดินไปเดินมา และปลายเท้าจะต้องจิกพื้นอยู่ตลอดเวลา ปึ้ง ปึ้ง
ระวังฟืนไฟ
หลังจากนั้นเป็นพิธีประพรมน้ำมนต์เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับเม็ดย่าโหยและผู้กิน
ไม่ใช่นะคะพี่ อันนี้มันเป็นการช่วยลดความร้อนแล้วก็ช่วยไฟบางส่วนดับลง เม็ดจะได้ไม่ไหม้ค่ะ ไม่ยอมดับใช่ไหม ไม่ยอมดับนี่ เย้ย ไหม้หมดแล้วมั้ง
สุดท้ายเราจะได้ผลิตภัณฑ์เช่นนี้
ยังไม่สุดท้ายค่ะ นี่คือขั้นตอนสุดท้าย เทลงไปบนพื้น
และแล้วช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง ทุกคนต่างก็ใส่ถุงมือที่สั่งทำเป็นพิเศษ
นี่ค่ะ ตอนหมกหนูไม่เกี่ยว แต่พอหมกเสร็จแป๊บเดียว หนูก็มาเลย
และนี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยหลังการหมก ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าการต่อยท้ายย่าโหย โดยใช้แรงที่มีความสัมพันธ์พอดี เพื่อให้เม็ดที่ออกมานั้นได้มีลักษณะสวยและไม่แตกหัก นี่แหละชีวิตติดเกาะ